สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะสำหรับเบสหัวเบสที่เด่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ็คแล้วนะวันนี้พี่แจ็คมานำเสนอสินค้าที่อยู่ภายในร้านนะแล้วก็ขายดีเนาะ มาเสนอสาธิตว่าตัวไหนใช้งานยังไงแล้วก็ มีกี่ราคามีอะไรบ้างนะ ตัวอัดไส้กรอกของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามรุ่นด้วยกันก็คือสามลิตรห้าลิตรเจ็ดลิตรนะก็คือว่าขนาดจะแตกต่างกันไประหว่างตัวโถเนาะพี่แจ็คจะลองอถอดประกอบตัวตัวสามลิตรให้ดูนะก็ถือว่าเป็นน้องเล็ก ที่สุดนะครับของอของรุ่นเลยก็ว่าได้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัวตัวอัดไส้กรอกให้ อยู่สามไซส์ด้วยกันนะ รูของเขาเนี่ยจะเป็น รูขนาดเล็กกลางใหญ่แตกต่างกันออกไปสี่ขนาดแบบนี้นะก็จะเป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ล้วนๆเหมือนกันตัวนี้หนึ่งนิ้วครึ่ง ตัวนี้หนึ่งนิ้วนะฮะ และก็ สามส่วนสี่แล้วก็ครึ่งนิ้วแบบนี้เลย นะครับ สำหรับไส้กรอกที่แตกต่างกันไปรูปแบบแตกต่างกันไปเนาะ แล้วก็ความเล็กความใหญ่ของตัวไส้ก็แตกต่างกันไปนะครับตัวนี้นะครับอ่ะ หลบไปก่อนนะ ก็จะให้ดูว่าการทำงานของเขาเนี่ยทำงานยังไงก็คือว่า เราจะดันออกมาแบบนี้ตัวนี้จะเป็นยางกันตัวไส้กรอกหรือตัวตัวเนื้อเนี่ยให้หลุดออกไปตัวนี้จะถอดออกมาได้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับอย่างหนาเลยนะครับ แล้วก็สามารถหมุนตัวตัวอัดตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนหัว หัวตัวที่อยู่ด้านนอกก็คือว่าตัวนี้นั่นเองนะครับว่าเราจะเอาขนาดไหนนะครับถ้าเราใช้ขนาดนี้เราก็แค่เอาตัวนี้ใส่เข้าไปวางลงไป แล้วก็ขันเข้าไปแค่นั้นเอง การขันก็ไม่ยุ่งยากนะฮะก็คือหมุนเข้าไปแค่นั้นเองเนาะ นะครับ ก็จะเขาก็จะมีเกลียวของเขานะ หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับ สำหรับใส่ไส้เนาะ ไส้ก็จะมีไส้จริงไส้เทียมแล้วแต่เห็นไหมก็ได้ละนะเสร็จปุ๊บอ่ะเอาเนื้อใส่ตรงนี้ แล้วเข้าไปยังจุกรองรับก็คือจะมีจุกอยู่สองตัวแบบนี้ใส่ให้ตรงกันให้ตรง แล้วขัน ลงไปแบบนี้ เห็นไหมก็จะถูกดันลงไปแบบนี้นะครับเนาะตัวเนื้อก็จะออกมาจากด้านหน้าตรงนี้แบบนี้นะครับ ก็คือการใช้งานที่ง่ายนะ ไม่ยุ่งยากเนาะ ทำความสะอาดง่าย สะอาดไม่เป็นสนิม นะครับแล้วก็ไม่มี สารตกค้างนะก็ถือว่าเป็น สินค้าที่พี่แจ็คจะแนะนำอีกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ลูกค้าถามเข้ามาเริ่มต้นเท่าไหร่ก็เริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย บาทเอง สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย ก็เล็กกลางใหญ่เนาะก็จะเป็นน้องเล็กที่กลางที่ใหญ่ไปแบบนี้นะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์นะหรือว่าขอเบอร์ติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด นะฮะหรือว่า add ไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด ได้เช่นกันเนาะ ของแถมมีตามที่เห็นเลยนะก็คือ สี่ขนาดนะครับตัวอัดแบบนี้นะครับเนาะ อะไหล่เราก็จะมีให้ตลอดอายุการใช้งานนะเราก็จะมีจำหน่ายตลอดอายุการใช้งานเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าเอ่อ ทำเอ่ออะไหล่ตัวไหนสูญหายไปก็จะสามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับ เนาะ ไหม สำหรับวันนี้นะพี่แจ็คและก็เบสเครื่องครัวนะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ